ผมว่าผมได้คำตอบแล้วครับว่าทำไมเหรียญนี้ถึงแพงมากๆนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับปริทปิดพระนะ วันนี้ผมได้ไปปิดพระรุ่นโชคดีมานะครับ อ่า ก็คือรุ่นนี้ผมได้ยินเพื่อนๆนะครับ ตามหากัน แล้วก็ให้ผมไปลองดูนะว่าเหรียญรุ่นนี้มีความพิเศษยังไง ทำไมราคาถึงแพง ตอนแรกผมก็ไม่สนใจนะครับ ผมก็เลยไปดู ไปดูเสร็จแล้ว หลงเลยครับ ขอเตือนนะ คลิปนี้ขอเตือนว่าทำใจให้ดีนะครับ เดี๋ยวคุณจะหลงรักเหรียญรุ่นนี้นะ มา เราไปดูเหรียญกันเลยดีกว่าครับ รุ่นโชคดีนะครับ รุ่นโชคดีผมไปปิดมา จะเป็นกล่อง อ่า อันนี้จะเป็นรายการจองนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงต้องขออภัยนะ น่าจะเป็นรายการจองนะ ส่วนอีกสองกล่อง จะเป็นรายการลุ้นนะครับ อ่า ลักษณะกล่องเหมือนกันนะครับ จะต่างกันตรงที่ด้านใน อ่า ด้านในจะเป็นสีเหลืองกับ อ่า ฟองน้ำนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญแรกกันก่อนนะครับ เหรียญแรกจะเป็นรายการจองที่ผมไปปิดกับเพื่อนๆมานะครับ อันนี้ผมรู้แล้วว่าข้างในจะเป็นลายธงชาติ แต่ผมจำเนื้อไม่ได้ ว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่า นี่ นี่ เป็นอะไร เป็นอะไรกัน หนึ่ง สอง สาม อ่า สวยมากๆนะ นี่ ด้านหลังเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยนะครับ เด่นชัดมากๆในคำว่าโชคดีนะครับ ใครเห็นนี่ก็ขอให้โชคดีตามชื่อรุ่นนะ โชคดีแล้วด้านบนก็จะเป็นลาภผลพูนทวี อ่าฮะ เป็นสิริมงคลมากๆนะครับ เหรียญนี้นะ โอ้โห ด้านหลังออกแบบเป็นสิงห์คู่หันหลังหากันนะครับ นะ ยืนอยู่บนก้อนเมฆนะ อ่า เป็นตอกพิเศษนะครับ เหรียญเรื่องนี้ ตอกพิเศษด้วย เป็นเลขสามเก้าเก้า โอ้โห เลขสวยด้วยนะครับ เลขสวยด้วยนะ สามเก้าเก้า นะครับ อันนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมน่าจะเป็น น่าจะเป็นรายการกะไหล่ทองนะครับ กะไหล่ทองนะ กะไหล่ทอง มา เออ ผมเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมเหรียญถึง มีมีมูลค่าค่อนข้างสูงนะเหรียญรุ่นนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันอ่ากันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะหนึ่งสองสาม โอ้โห ผมได้คำตอบแล้วล่ะ <laughs> ว่าทำไมละเหรียญรุ่นนี้ราคาถึงแพงนะ สวยมากๆครับ สวยมากๆครับ อันนี้ผมจำไม่ผิดนะ เพื่อนเขาบอกว่าจะเป็นหน้ากากเอ่อหน้ากากเงิน ซาตินนะครับ ซาตินเงินซาตินนะครับ โอ้โห ดูดู ดูงานหน้ากากนะครับ เงินซาตินสีสวยมากๆ ดูมีมิติมากๆเลยครับ ไม่น่าเชื่อนะ ว่าจะทำออกมาได้สวยสดงดงามขนาดนี้นะครับ ดูการลงยาดิครับ การลงยา การคุ้ยพื้นนะครับ แหม โอ้ผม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 ประทับใจอ่ะ ผมพูดไม่ออกนะเหรียญรุ่นนี้นะ สวยจริงๆครับ สวยจริงๆ ทั้งไม่ว่าจะด้านหน้านะ หรือว่าด้านหลังนะครับ สวยมากๆนะครับ ได้ข่าวว่าถ้าด้านหลังนะ เป็นงานลงยานะครับ หรือเป็นเนื้อซาติน อ่า เป็นอาบาก้าซาตินนะ ถ้าเป็นรายการเหล่านั้นนะครับ ราคาไป ห้าพัน อัพ เรียบร้อยแล้วนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ผมเองมี มีปัญญาเช่าได้ แค่เหรียญรุ่นนี้นะครับ ที่แพงที่สุดนะ ผมก็ถือว่าโชคดีแล้วนะครับ โชคดีเหมือนชื่อรุ่นเลยนะ โอ้ สุดยอดนะครับ สุดยอด สวยจริงๆนะครับ สวยจริงๆ ยอมรับว่าเหรียญรุ่นนี้สวยมากๆนะครับ ยอมรับเลยนะครับ มาไปดูรายการถัดไปนะครับ อันนี้จะเป็นกล่องรายการลุ้นเนื้อนะครับ กล่องแรกจะเป็นรายการอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อ่า หนึ่ง สอง สาม อ่า เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ผมก็จำ รายการไม่ได้หรอกนะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า เป็นรายการที่สิบเจ็ด ขอดู อ่ะ แกะไหมอ่ะ ซอง อ่ะ นี่นะ อ่า มาดูกันชัดๆเลยนะครับ ซองแกะแล้วนะครับ อืม งานออกแบบนะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ อันนี้เป็นผิวรุ้งนะ ผมมอง มองดูแล้วเหมือนผิวรุ้งหน่อยๆนะครับ ดูมีมิติมากๆเลยนะ สิงห์สองตัวนะ หันหลังชนกันนะครับ ตรงกลางคำว่าโชคดีนะ ก็คือดวงอาทิตย์ ผมมองว่าเป็นดวงอาทิตย์นะครับ เหยียบอยู่บนก้น อ่า ก้อนเมฆนะ ก้อนเมฆดูมีมิติมากๆเลยดูดิครับ เออ สมแล้วนะครับที่ราคาค่อนข้างสูงนะ อันนี้ผมได้มาเป็นเลขหนึ่งสามเจ็ด มา เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันเลยดีกว่า หนึ่ง สอง สาม อ่า ด้านหน้าก็สวยนะครับ สวย โอ้ เป็นเหรียญผมว่าน่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะ ทองแดงรมดำหรืออะไรสักอย่างนี่แหละผมคิดว่านะ อ่า เดี๋ยวซูมหน้าหลวงพ่อนะครับ เออ สวยสวย หน้าหลวงพ่อชัดเจนมากๆครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่หน้าหลวงพ่อคมชัดสมจริงนะครับ ดูมีชีวิตชีวาเลยนะ อืม งานลงยา งานลงยาสวยครับ อืม เป็นยาเงาเงาวาวๆนะ ลงยาจีวรนะครับ เหรียญนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูรอบๆเหรียญนะครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ สวยจริงๆ รายการนี้ก็สวยนะครับ รายการนี้ก็สวยนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูรายการถัดไปกันเลยดีกว่า มา กล่องที่สอง รายการลุ้นกล่องที่สองนะครับ จะเป็นรายการอะไรเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกัน หนึ่ง สอง สาม อ่า เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ดูจากสีผิวแล้วน่าจะเป็นรายการเนื้อทองทิพย์นะครับ เนื้อทองทิพย์นะ ทองคำนะครับ เนื้อทองคำคนจดนะครับ <laughs> เนื้อทองทิพย์นะ สีเหมือนทองคำเลยครับเนี่ย มา เดี๋ยวเรามาดู ความสวยงามของเนื้อทองทิพย์กันชัดๆนะครับ ด้านหลังนะครับ อืม รายการอะไรก็สวยนะครับเนี่ย เนื้ออะไรก็สวยนะ ที่ผมเห็นมาสามเหรียญนี้ก็สวยทุกเหรียญจริงๆนะครับ มา เรามาดูเลขกัน เลขสองหลักนะครับ เลขเก้าสิบห้านะ อ่า เลขเก้าสิบห้า โอ้โห ไม่ผิดหวังนะครับ คือผมได้คำตอบแล้วจริงๆนะว่าทำไมเหรียญนี้ถึงราคาสูงนะ ราคาตอนนี้ลุ้นลุ้นนะครับ แค่แกะลุ้นก็ไปลุ้นละหกร้อยเจ็ดร้อยแล้วนะครับ นี่คือแค่แค่ลุ้นนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันดีกว่า หนึ่ง สอง สาม โอ้ เป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาแดงนะครับ คุยพื้นลงยาแดงนะ จะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนนะครับ คุ้ม คุ้มสุดๆครับ คุ้ม คุ้ม มา พี่ๆดูงานคุ้ยพื้นของรุ่นนี้นะครับ ผมว่างานคุ้ยพื้นค่อนข้างสวยแล้วก็ละเอียดมากเลยนะ อันนี้จะเป็นคุ้ยพื้นอ่าคุ้ยพื้นคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นบล็อกคุ้ยพื้นนะ อ่าบางเหรียญเขาจะอ่าเป็นคุ้ยพื้นมือนะครับ เสน่ห์ของคุ้ยพื้นมือก็คือ อ่า ขนาดคุ้ยพื้นตำแหน่งคุ้ยพื้นในแต่ละเหรียญจะไม่เหมือนกันนะครับ เนื่องจากเป็นงานคุ้ยพื้นมือนะ อ่าแต่ถ้าเป็นงานคุ้ยพื้นคอมพิวเตอร์จะมีความสวยในเรื่องของความเป็นระบบระเบียบ จะมีความสวยงามคือสวยงามครบทุกมุมทุกองศาทุกเหรียญจะสวยงามเหมือนกันหมดนะ อ่า เสน่ห์ของงานคุ้ยพื้นคอมพิวเตอร์นะครับ เออ ด้านหน้าเหรียญของทองทิพย์นะครับสวยงามเหมือนทองคำเลยนะครับ นะ เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญหนึ่งรุ่นนะ ที่ผมไปลุ้นมาแล้วไม่ผิดหวังจริงๆนะครับ ในรุ่นโชคดีนะครับในรุ่นโชคดี ผมอยากจะฝากบอกพี่ๆว่าถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับ ยังไม่มีเหรียญรุ่นนี้นะถือว่าพลาดมากๆนะครับณชั่วโมงนี้ณตอนนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่คนตามหามากที่สุดอีกหนึ่งรุ่นนะครับรุ่นโชคดี อ่ารุ่นโชคดีนะครับลาภผล พูนทรัพย์อ่าลาภผลพูนทวีนะครับ อยากจะให้พี่ลองไปหาลอง ลองไปดูลองไปเช่าหาดูนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ผมแนะนำจริงๆเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะ รับรองว่าพี่จะหลงรักผมฝากพี่ๆนะครับฝากติดตาม ซับสไครบ์ นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปให้ผมอีก นะครับ แล้วมาติดตามกันนะครับว่าวิดีโอหน้าผมจะนำเหรียญรุ่นไหน วัดไหนเกจิไหนนะครับมารีวิวให้พี่ๆได้ฟังกันได้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ